คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์พศ 2565 นะคะ ไม่ทราบว่าเมื่อวาน FC ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ ก็ตัวเลขที่แอดนำเสนอก็มีเข้าอยู่หลายคลิปหลายเซียนหลายอาจารย์เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ วันนี้ก็จะตามต่อหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขหลักก็เข้านะคะ เลขหลักก็เข้ามี 3 กับ 8 นะคะที่เข้านะคะสำหรับเลขหลักนะคะ แล้วก็เลขวิ่งก็เข้านะคะ เลขวิ่งเข้า 3 นะคะ เข้า 3 บนล่างนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดไปนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับละอองด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ หลวงพ่อก็โทรมาหาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะปล่อยต่องวดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาหลวงพ่อนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
จ้า
โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะหลวงพ่อ
โชคดีบ้างไหม
ก็ถูก30นิดหน่อยค่ะหลวงพ่อติดลบเยอะแยะค่ะ
เออ
<laughs> ก็ไปเน้นตัวอื่นมากกว่าค่ะ เพราะว่า30ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ยินดีด้วยนะ
ค่ะค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะหลวงพ่อก็เลขของหลวงพ่อก็เลขหลักก็เข้าเนาะแล้วก็
เข้าอยู่เลขหลัก
ค่ะเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งเข้าวิ่งบนล่างเลย3ค่ะ
เออสามก็เข้าอยู่
ค่ะ แต่ว่าจับคู่ก็หลุดเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
จับคู่หลุดไม่เป็นไรค่ะ
ไป มันไปชนกับเลขดังเขาเยอะเกินไปเราก็หลงทางไปด้วยเขาด้วย
อ๋อ ค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะหลวงพ่อปล่อยต่องวดเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ปล่อยต่องวดเลยทำเสร็จเรียบร้อยร้อนๆ
อ๋อค่ะค่ะ
อ้าว
ขอเน้นๆเลยค่ะหลวงพ่องวดนี้
ชุดเล็กนะชุดเล็กนะ
อ๋อชุดเล็กบ่หลวงพ่อ
ใช่ชุดเล็ก
อ๋อค่ะเอาเลขหลักก่อนแล้วหลวงพ่อ
ใช่63 63
63 เลขหลักเลขสองตัวเนาะ63เนาะหลวงพ่อเนาะเลขหลักคือ63ค่ะ
แล้วก็จับคู่3 83
จับคู่83
84
84
5 56
56
57
57ค่ะ
เลขวิ่งมี6กับ3เนอะ
ค่ะวิ่ง6กับ3ก็อันนี้วิ่งเนาะหลวงพ่อก็วิ่งนั่น เท่ากับเลขหลักนั่นแหละวิ่ง
เน้นไปที่6
เน้น6เนาะหลวงพ่อเนาะ
6 1 3
เลขหลักกับเลขวิ่งก็ตัวเดียวกันเนาะหลวงพ่อเนาะ6กับ3นะคะ
เอาตัวเดียวกันเลย
ค่ะหลวงพ่อ
เพราะมันมาแบบนี้แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้คือชุดเล็กเนาะ
ชุดเล็ก
ชุดเล็ก
เป็น เลขชุดนี้มันเป็นบนจ้างอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันก็ลงไปลงบนก็ได้เอาไปลงล่างก็ได้เมื่อกี้งวดที่ผ่านมามันลงล่าง
อ๋อค่ะ
ก็เป็น บนล่างไปเลย
ค่ะก็แบบชุดรวมบนล่างเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
คนซื้อจะได้สบายใจเนาะ
ค่ะงวดชุดเล็กมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่มีแค่นี้เน้นที่56กับ57นะ
ค่ะ เน้น56กับ57ค่ะ
ใช่ ชุดใหญ่
ค่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระดาษใหม่ก่อนค่ะเดี๋ยวไม่พอ
ไม่เยอะไม่เยอะมีแค่3ตัว
ไม่ อ๋องั้นเขียนรวมกันเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ อันนี้
ไม่เยอะวันนี้จับให้แค่3คู่
เขียนว่าชุดใหญ่เนาะ
ใช่
จะได้ไม่ลงกันค่ะ ชุดใหญ่ค่ะ
เลขตั้งหลัก
เลขหลัก
7 4 2
7 4 2ค่ะ
8 5 3
8 5 3โอ้ยมาเนาะ
ในชุดใหญ่นี่ FC ชอบจับเองอีกก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จับคู่ให้52
จับคู่ให้52
34
52 34
58
58
จับคู่ให้สามตัว
อ๋อจับคู่ให้
เน้นที่52และ58
อ๋อค่ะ เน้น58กับ52เนาะ
แล้วก็วิ่ง7กับ4
วิ่ง 7กับ4บนล่างนะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ เน้นไปที่7
ค่ะ
4รอง
เน้น7นะคะ เน้น7ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเขียนเลขนี้ไว้ก่อน อันนี้เลขในสี่เหลี่ยมคือเลขหลักนะหลวงพ่อเนาะ
เอาตามตัวไหม802
สามตัวคือ802
5 6 5 1
651
เอาอย่างนี้ก็พอ
ค่ะ สามตัวมี802กับ651นะคะ
จ้า
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบก่อนนะคะหลวงพ่อ ค่ะเลขหลักชุดเล็กนะคะก็มี6กับ3นะคะหลวงพ่อ ค่ะแล้วก็เลขวิ่งก็คือตัวเดียวกันนะคะ6กับ3เน้นวิ่งเน้น6นะคะแล้วก็จับคู่มี83
จ้า
84 56แล้วก็57นะคะ ชุดเล็กก็ให้มา4ชุดนะคะแล้วก็ตัวเน้นคือ56กับ57นะคะ แล้วก็ชุดใหญ่จะมี เลขหลักคือ742 853นะคะ742กับ853นะคะ จับคู่มี52 34แล้วก็58นะคะ แล้วก็3ตัวมี802กับ651นะคะแล้วก็วิ่งนะคะ วิ่งมี7กับ4บนล่างนะคะเน้นที่7นะคะ แล้วก็2ตัวเน้น52กับ53นะคะก็ให้กลับด้วยนะคะหลวงพ่อ
อ่า
ค่ะ ซื้อเลขก็ต้องกลับไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวตับจะแตกค่ะหลวงพ่อ
ใช่ หงายหลังตึงเลยนะ
<laughs> จ้าจ้าเพราะว่าแอปเคยโดนมาแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> ค่ะ
ต้องกลับด้วยแหละเนาะ
ค่ะค่ะ
น้อยหลายก็ต้อง กลับไปด้วย
อ๋อ ค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่อ
90% เหมือนเดิม
90% เหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้า3ตัว2ตัวเนาะหลวงพ่อเนาะเพราะว่างวดก่อนก็เข้าเลขวิ่งแล้ว
จ้า
ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่จับคู่ก็ให้จับคู่เอาใหม่ก็ได้เนาะหลวงพ่อเนาะภายในหกตัวนี้เนาะในเลขหลักหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ถ้า ค่ะชอบตัวไหนคู่ไหนก็จับเอาเองก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ถูกใจตัวที่หลวงพ่อจับให้นะคะ เพราะว่าเลขหลักงวดก่อนก็เข้าสองตัวเนาะแต่ว่ามันสองตัวจะอยู่ด้านหน้าด้านหลังเนาะหลวงพ่อศูนย์อยู่ตรงกลาง <laughs> ก็เลยไม่โชคดีกันค่ะหลวงพ่อ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเลยนะคะ หลวงพ่อ
จ้าจ้า
ค่ะ ก็อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ FC หน่อยค่ะ หลวงพ่อจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
จ้าอวยพรให้ FC เด้อ
สาค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี
เจ้าค่ะ
คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา
ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็ขอให้ติดตามช่องละออง เยอะๆเหมือนเดิม
ค่ะ <laughs> ค่ะ แอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆ เจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆ
จ้า
ยกช่องเลยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้า
ค่ะ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ